อย่าเพิ่ง
สวัสดีค่ะทุกท่านก็ต้อนรับเข้าสู่งานยิ่งใหญ่ของตึก Sunee Tower ของเราอีก1ปีนะคะครบรอบ 14 ปี Sunee Tower นั่นเองเฉลิมฉลองไปกับเรานะคะยิ่งใหญ่ขนาดนี้สุนีปีนี้แจกทองคำนะคุณลูกค้าแจกทองคำ5เส้นเลยทีเดียวมูลค่ามากกว่า 10,000 บาทเลยค่ะและยังมีรางวัลอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเก้าอี้นวดไฟฟ้าอีก1รางวัลนะคะแพ็กเกจในการช้อปปิ้งที่ Sunee Tower อีกมากกว่า100 รางวัลเลยทีเดียวและรางวัลรวมกันมากกว่า 104,000 บาทกันไปเลยนะคะงานนี้ใครอยากได้ทองงานนี้ใครอยากได้ของดีๆรางวัลมากมายแล้วก็ให้ช้อปปิ้งที่ตึก Sunee Tower ของเรานะคะเราเริ่มกันมาแต่วันที่ 15 กุมภาพันธ์ที่แล้วสำหรับผู้ลูกค้าที่ช้อปปิ้งครบ 500 บาทต่อ 1 ใบเสร็จนะคะสามารถที่จะนำใบเสร็จไปแลกคูปองลุ้นโชคกับเราเป็นโชคทองคำแล้วก็รางวัลอื่นๆมากกว่า 400,000 บาทตัวนี้นะคุณลูกค้าช้อปปิ้งกันได้เลยนะคะทุก 500 บาทต่อ 1 ใบเสร็จจะได้คูปองได้คูปองแล้วเขียนชื่อและก็เบอร์โทรศัพท์ของท่านให้ชัดเจนและหย่อนลงไปในกล่องรับโชคนะคะซึ่งกล่องรับโชคของเรานั้นอยู่ทุกจุดของแคชเชียร์ในตึก Sunee Tower และประชาสัมพันธ์ชั้น 1 ด้วยนั่นเองนะคะแต่ว่า 1 ใบเสร็จจะสามารถได้คูปองสูงสุดเพียงแค่ 2 ใบเท่านั้นนะคุณลูกค้านอกจากจะช้อปปิ้งในห้าง Sunee Tower ของเราโซนต่างๆแล้วเนี่ยนะคะงาน IT sunee Expo ของเราที่จัดขึ้นในวันนี้ควบคู่ไปกับงานครบรอบค่ะก็สามารถช้อปปิ้งและนำใบเสร็จไปแลกคูปองที่จุดแคชเชียร์ของเราสำหรับใครที่ช้อปปิ้งในงาน IT นะคะแลกคูปองที่ตรงบริเวณแคชเชียร์ชั้น 2 ที่เราจัดงานครบรอบนะเดี๋ยววันนี้จะพาไปดูนะเพราะว่าเรามีสินค้าที่จะนำมาจำหน่ายในงานครบรอบ 14 ปี Sunee Tower ของเราในราคาสุดพิเศษค่ะลูกค้าตาม MC เลยเนี่ยนะคะตอนนี้เราก็จะพาลัดเลาะเข้ามาที่ร้านตั้งซุนเสงกันก่อนนะแต่ว่าเราจะเข้าไปสู่งานครบรอบของเราก่อนค่ะเพื่อเป็นการเปิดตัวในไลฟ์นี้กับสินค้าราคาพิเศษที่ท่านไม่เคยเห็นมาก่อนกับราคานี้นั่นเองนะคะนี่เลยค่ะลูกค้า แบรนด์ SHEIN นะแบรนด์ SHEIN ตรงนี้คือตรงบริเวณชั้น2นะเรียกว่าชั้นลอยนะลานกิจกรรมชั้น 2 ของ Sunee Tower ของเราลูกค้า ถ้ามาฝั่งทางซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะให้ขึ้นบันไดเลื่อนแล้วก็ตรงเข้ามาด้านในสุดก็จะเจอเลยสำหรับใครที่อยากจะช้อปปิ้งสินค้าของเราเป็นเสื้อผ้าจากแบรนด์ SHEIN นะคะในราคาสุดพิเศษเริ่มต้นแค่ 59 บาทค่ะคุณลูกค้า 59 บาทเป็นความจริงชุดเสื้อผ้าของคุณสุภาพสตรีนะคะสวยๆเป็นแฟชั่นเก๋ๆนะคะหลากหลายเนี่ยมีหลายแบรนด์หลายแบบให้ได้เลือกกันนะซึ่งเป็นสินค้ามือหนึ่งทั้งหมดนะคุณลูกค้าเป็นของใหม่มือหนึ่งทั้งหมดนะคะเริ่มต้นที่59 บาทและ89 บาทค่ะคุณลูกค้า นี่เลยนี่เลยจริงๆคุณมาเลือกเอาเลยคุณมาเลือกเอาเลยอยู่ตรงนี้จะซื้อไปกี่ตัวก็ได้นะคะกระบะนี้89 บาทและอีกหนึ่งที่ค่ะ อีกหนึ่งกระบะของเราตัวนี้คุณลูกค้า59 บาทค่ะ ดูค่ะนี่คือ สินค้าชุดเสื้อผ้าแบรนด์ชีอินนะคะในราคา59 บาทคุณลูกค้ามันจะอยู่ตรงนี้แหละนะอยู่ในกระบะนี้รวมไปถึงอยู่ในราวเสื้อผ้าของเรานี่ด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นกางเกง นะนี่ผ้าดี นะคะนุ่มลื่นเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นกางเกงหรือว่าจะเป็นเสื้อนะคะหลากหลายแบบให้คุณลูกค้าได้เลือกนะคือในราวเนี้ยทั้ง59 บาทแล้วก็89 บาทนะคะคุณลูกค้าเลือกเอาเลยนะคะเลือกเอาเลยเนี่ยสาวๆคนไหนชื่นชอบก็มาเลือกได้หนุ่มๆก็เลือกให้สาวๆได้นะคะนี่อ่ะอันนี้เป็นชุดว่ายน้ำได้เลยไหมเนี่ยตัวเนี้ยเนี่ยดูดีดูดีสวยมากอันนี้59 บาทนะคะเนี่ยที่จับมาเนี่ยนี่ไงสาวจีนชอบใส่นะแบบเนี้ยเก๋ๆ59 บาทค่ะคุณลูกค้า59 บาทจริงๆเนี่ยทั้งหมดเนี้ยอันเนี้ยราวตัวนี้คือ59 บาทแล้วก็ราวฝั่งด้านนู้นก็คือ89 บาทคุณลูกค้าเลือกได้เลยนะคะเลือกได้เลยเนี่ย แฟชั่นสุดฮิตมากเลยเดี๋ยวเราไปดูในหุ่นจะสวยมากนะคะเดี๋ยวจะพาไปดูในหุ่นจะสวยมากใส่ออกมาเลยดูดีมากๆเลยเนี่ยเป็นเสื้อผ้าจากแบรนด์ชีอินในราคาสุดพิเศษนะคะคุณลูกค้าเสื้อยืดก็มีนะเสื้อยืดก็มีเนี่ยหลากหลายนะคะเสื้อยืดก็จะเป็นผ้าคัตตอนแท้ 100% นะคะตรงนี้ก็สามารถที่จะใช้ได้นะคะคุณลูกค้ามาซื้อได้เลยนะมาซื้อได้เลยจ้าอยู่ตรงชั้น2เฮ้ยตัวนี้เหมาะกับ MC มากพิซซ่าน่ากิน ใส่แล้วดูน่ากินเนาะเนี่ย สวยมากนะคะสวยมากแล้วผ้าดีผ้าดีมากเลยค่ะแล้วใส่สบายใส่นอนใส่เที่ยวใส่ออกกำลังกายได้หมดเลยนะได้หมดเลยค่ะนี่สวยงามมากเดี๋ยวจะให้ดูนะคะนี่คือ อันนี้คือในหุ่นเนาะก็สวยมากนะคะในหุ่นใส่ได้ก็สวยมากคือเป็นมาตรฐานนะเป็นมาตรฐานความสวยจากเสื้อผ้าจากแบรนด์ชีอินเน่งนะคะย้ำอีกทีเริ่มต้นที่ราคา 59 บาทและ 89 บาทค่ะและตรงนี้ตรงจุดแคชเชียร์ของเราในงานครบรอบ 14 ปี Sunee Tower นี่ก็คือสินค้าที่เรานำมาจำหน่ายด้วยเช่นเดียวกันนะคะเป็นสินค้าโปรโมชั่นพิเศษค่ะคุณลูกค้าตัวนี้เป็นสบู่สำหรับการขัดทำความสะอาดรองเท้านะคะวันนี้ถ้าจำไม่นี่20 บาทนี่นะคะตัวนี้คือ 20 บาทนะคะใช้ 2 ปีก็ไม่หมดคุณลูกค้าตัวนี้ MC นี่เคยซื้อไปนะซื้อไป 2 ก้อนอ่ะตอนนี้คือ ซื้อไปปีหนึ่งแล้วยังใช้ไม่หมดนะคะยังไม่หมดครึ่งหนึ่งเลยอ่ะจริงๆคือได้เยอะมากแล้วเราก็จะมี หม้อต้มซุกี้นะคะหม้อต้มซุกี้ตัวนี้ราคาเท่าไหร่เอ่ยมีติดราคาไหมเอ่ย ราคาเท่าไหร่คะน้องคนสวยจ๋า
149 บาท
149 ทั้งหมดทั้งทุกแบบเลยไหมทุกแบบเลยไหม อ๋อมันจะมีตรงนี้อยู่มันจะมี label ตรงนี้อยู่เนาะเนี่ยค่ะ149 บาทตัวนี้149 บาทเนาะแล้วก็ไอ้ตัวเล็กตัวเล็กนี้149เหมือนกัน ก็ ใบใหญ่เท่าไหร่
229 บาท
229อ๋อนี่มันจะมี label บอกอยู่อ๋อน่าจะมีหม้อต้มสุกี้แล้วนะคะแล้วก็จะมีแก้ว
100 บาท
100แก้วนี้ก็ใส่แบบ ใส่น้ำแข็งนี่เนาะเก็บกับความเย็นได้ดีช่วงนี้ร้อนร้อนนะแล้วก็ซื้อแบบนี้แล้วก็มีพัดลมนี่นะคะพัดลมแล้วก็มีจำหน่ายอยู่นี้69 บาทนะคะพัดลมตั้งโต๊ะเนาะพกพาไปไหนมาไหนก็ได้ด้วยอันนี้พัดลมพกพาน้องพัดลมอวกาศนะคะ79 บาทก็สามารถซื้อได้ที่นี่เลยนะสำหรับใครที่เป็นลูกค้าที่อยากจะได้สินค้าราคาสุดพิเศษแบบนี้ก็มาที่งานครบรอบ IT sunee Expo ของเรานะคะสำหรับส่วนพนักงานเนี่ยก็จะได้แบบใช้ point ของพนักงานก็ซื้อได้นะคะ point IT ก็สามารถซื้อได้เนาะตัวนี้ดีมากๆเลยนะคะทีนี้นี่ก็คือ ในส่วนของงานครบรอบของเรานะคะที่ชั้น 2 ค่ะส่วนงาน IT นู่นนะจะอยู่ตรงบริเวณนี้แล้วก็ด้านในทั้งหมดเลยเลยคุณลูกค้าเดี๋ยวจะพาไปดูนะคะว่ามีบูธอะไรบ้างสำหรับคน IT นะคะสำหรับตรงนี้ค่ะจะเป็นตั้งชุนเส่งนะคะเป็น ร้านเครื่องเฟอร์นิเจอร์ครบวงจรนะคะโต๊ะตู้ต่างเตียงอะไรต่างๆเนี่ยก็ตั้งซุนเส่งเขาจะมาเป็นประจำทุกปีในราคาสุดพิเศษอยู่แล้วนะคะคุณลูกค้าใครมาแล้วก็หยิบบัวชัวมาดูก่อนนะคะอยากได้ตู้ได้โต๊ะได้อะไรต่างๆเนี่ยก็มาสอบถามได้เฉพาะงานนี้งานเดียวนะราคาพิเศษราคาพิเศษมากๆเลยนะคะลองมาดูกันได้เนี่ยตู้นี้บอกว่า MC ปีที่แล้วซื้อไปแล้วนะนี่ซื้อไปแล้วใช้ดี 1,790 ฉันซื้อราคานี้จริงๆตู้ใหญ่ๆแบบนี้ 1,790 นะคะเนี่ยฉันไปอยู่ในนี้ได้เลยจ้ะฉันเข้าไปในนี้ได้เลยนะคะเนี่ยชอบมากนะคะชอบมากตู้นี้ข้างบนนี้ก็ วางพระนะคะเนี่ยวางพระเอาไว้แบบว่าบูชาเนี่ยอันนี้คือส่วนตัวนะที่ห้องจินซี่นะทำอย่างนี้นะคะเอาตู้นี้ไปอย่างนี้นะแล้วก็ยังมีตู้เสื้อผ้าอีกหลากหลายนี่สำหรับแบบน้องๆเนาะสีสันสดใสนะคะเนี่ยใส่ของเก็บของได้เยอะมากมายเลยราคาไม่แพง ราคาไม่แพงจริงๆค่ะตั้งชื่อเสงนะคะมาที่งาน IT นี่ตู้นี้ใหญ่ๆเนี่ย 2,190 บาทนะถูกมากถูกมากแวะมานะคะแวะมาร้านเขาเปิดตั้งแต่วันนี้เลยนะจนถึงวันที่ 3 มีนาคมในช่วงงาน IT ของเรานะคะสำหรับใครคุณแม่บ้านชุดเครื่องครัวใช่ไหมนี่เลยจ้า นี่อันนี้ฉันก็ซื้อแล้วปีกาฉันก็ซื้อแล้วจ้าตัวเนี้ยฉันเล็งมานานแล้วฉันก็เลยซื้อเนี่ย1,490ปีที่ฉันซื้อนะแต่ว่าอันนี้ไม่รู้ว่าราคาปีนี้มันเท่าไหร่นะไม่น่าเกินนี้เพราะมันถูกมากถูกมากเลยชุดแบบชุดเตียงชุดอะไรอย่างเงี้ยคือถูกมากทุกคนรีบมานะคะรีบมาทีนี้เราจะไป เข้าไปที่โซน IT นะโซน IT ของงานเรานะคะ IT sunee Expo ของเรานะคะด้านหน้าเราก็เจอ Oppo นะคะ Oppo ก่อนเลยเนี่ยสินค้าของ Oppo แล้วก็จะมีเขาก็จะมีแบบโทรศัพท์แบบออกใหม่ล่าสุดของ Oppo นะคะนี่ก็คือพรีเซนเตอร์ล่าสุดน้องบิลกินใช่ไหมเนี่ยบิลกินเนาะในพรีเซนเตอร์คนล่าสุดเลยของ Oppo นะคะเข้าไปด้านในค่ะนี่ก็คือบูธของทางด้าน Banana นะคะบูธของ Banana ซึ่ง Banana เนี่ยก็จะมีหลากหลายทุกแบรนด์โทรศัพท์รวมไปถึง iPad ต่างๆด้วยนะคะ iPhone ใครอยากได้ iPhone นะคะอยากเปลี่ยนรุ่นใหม่แล้ว มี Banana มีทั้งหมดเลยคุณลูกค้าเนี่ยไล่มาตั้งแต่แม้ Samsung นะคะออกใหม่ล่าสุดเลยค่ะ Realme Note 13 นะคะที่แบมแบมเป็นพรีเซนเตอร์อยู่เนี่ยเห็นไหม Oppo นะคะนี่ vivo ค่ะนี่ vivo เราก็จะไม่ได้แบบเจาะลึกมากนะคะคุณลูกค้าเนี่ยให้ดูแบบว่าเป็นแบบภาพรวมๆนะว่าบอกเลยว่ามาใหม่ล่าสุดราคาแบบถูกใจสุดๆอย่างเช่นเราจะบอกแบบราคาแบบพิเศษหน่อยนี่อย่างนี้ ของ Realme นะคะ 3,699 บาทเงี้ย MC ซี่ซื้อให้คุณพ่อไปเมื่อ 4 ปีก่อน Realme ยังใช้ได้เลย <laughs> พ่อไม่ยอมเปลี่ยนโทรศัพท์เลยใช้ดีมากพ่อบอกยังไม่เป็นอะไรเลย Realme คือดีมากจริงๆ vivo นี่คือพี่ชายซื้อเมื่อ 5 ปีก่อนใช้ของ vivo ก็ไม่เป็นอะไรเลยจ้ะใช้ดีมากจริงๆเนี่ยนี้ 3,199 บาทเองถูกมากเฉพาะในช่วงงานไอทีของสุนีเราเท่านั้นเนี่ยนะคะที่ได้ราคานี้ค่ะคุณลูกค้าแบบถูกมากจริงๆนี่ Realme นะคะแล้วก็บูธนี้ก็จะเป็นบูธของทางด้านช็อปของ True แล้วก็ DTAC นะคุณลูกค้าซึ่งเขามีโปรโมชั่นสุดพิเศษมาในงาน IT ของเรานี้ด้วยโดยเฉพาะ iPhone นะคะของ True แล้วก็ DTAC รวมกันนะคะเนี่ย iPhone 13 ใช่ไหมเนี่ย iPhone 13 มีทุกจริงมีทุกรุ่นแหละ ราคาพิเศษนะคะ ราคาพิเศษเนี่ยมาก็จะเอาโบชูไปก่อนนะเอาโบชูไปก่อนนะใครสนใจ มีตั้งแต่ iPhone 11 12 13 14 นะคะ พวกโปรพวกพัดอะไรต่างๆเนี่ย11 ก็จะเริ่มที่ถ้าเป็นเครื่องเปล่านี่ก็ 19,500นะ19,500ตัวเนี้ย ก็จะได้ลดราคาพิเศษถ้ามาคุยกับ True กับ DTAC ได้ลดราคาพิเศษเลยนะลดเป็นหลายพันน่ะในอย่างเงี้ย iPhone 11 ได้ลด 5,000 บาทเลยนะคะคุณลูกค้าตัวเนี้ยคือแบบโอ้ เป็นอะไรที่แบบว่าใครที่อยากจะเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่นะต้องมาคุยกับ True แล้วก็ DTAC เลยนะคะคุณลูกค้าเนี่ยพิเศษมากเลย และวันพรุ่งนี้นะคะ บอกต่อไปเลยวันพรุ่งนี้สำหรับใครที่อยากจะเสริมดวงชะตาด้วยเบอร์มือถือของคุณอยากเปลี่ยนเบอร์มือถือใหม่นะคะ พบกับอาจารย์ดินแมนเบอร์นะคะเนี่ยวันพรุ่งนี้เจอที่ช็อปของ True DTAC เลยนะคะ ที่ชั้น2งานไอทีของเรานะคะ อาจารย์มากี่โมงคะ 11 มาเช้าเลยเหรอคะพรุ่งนี้อาจารย์มาเช้าเลยนะคะ 11 โมงนะ รีบมา เดี๋ยวเราก็จะมาไลฟ์สด เรามาไลฟ์สดหาอาจารย์ด้วยเผื่อจะได้เปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์นะคะ จะได้แบบเฮงๆรวยๆ หลังตรุษจีนนี้ด้วยนะจ๊ะเนี่ยอาจารย์ดีนแมนเวอร์ได้เจอกันวันพรุ่งนี้ 11 โมงนะคะวันพรุ่งนี้ 11 โมงนะที่ช็อปของ True แล้วก็ที่แถวนี้ค่ะ และถัดมาของเราก็จะเป็นช็อปของ AIS นะคะทุกท่านนี่เลยค่ะ AIS ดีที่สุดครอบคลุมที่สุดเร็วที่สุดต้อง AIS นะคะมาพร้อมกับแพ็กเกจดีๆ แล้วก็โทรศัพท์นะของที่ทาง AIS เอามาให้เราได้ช้อปปิ้งกันนะคะ หลากหลายเลยนี่ก็ได้เป็น Oppo ใช่ไหมนี่เป็นของ Oppo ฝั่งนี้มีของ Realme นะคะ ของ AIS ก็มีของ iPhone ด้วยนะ iPhone แบบพิเศษนะคะ แบบราคาพิเศษพิเศษมากๆเลยทุกคน ไม่น่าเชื่ออย่างเช่น iPhone 13 เงี้ย 13 เครื่องเปล่าแบบ 19,900เงี้ยเนาะโอ้โห ไม่น่าเชื่อ มันถูกมากทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องแวะมาคุยกับ AIS นะคะ อยากได้ iPhone ใหม่ iPhone 13 ใหม่นะแวะมาคุยกับ AIS ได้เลยนะคะ ตรงนี้ที่ช็อปของเราที่งาน IT ที่ชั้น2นั่นเองนะคะ และด้านในงานของเราตรงนี้ค่ะสำหรับร้านอะไหล่พันทิพย์นะคะ ที่อยู่ในโซน IT ชั้น 2 ก็เข้าร่วม งาน IT sunee Expo ของเราด้วยนะคะสำหรับอะไหล่พันทิพย์นี่ก็เนี่ยจำหน่ายทั้งโน้ตบุ๊กนะคะโน้ตบุ๊ก PC อะไรต่างๆพวกนี้นะคะ โปรสุดคุ้มช่วงงาน IT ค่ะกับลูกค้าลดถึง 50 ถึง 80% เลยนะคะโน้ตบุ๊ก PC ชอมคุด คอมชุดคอมประกอบนะคะ มีทั้งแบรนด์ Dell Lenovo HP Acer ASUS ต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะคะเนี่ยก็จะมีตัวนี้เลยค่ะลูกค้านี่เลยค่ะใครที่พนักงานที่มี point IT ของเราก็สามารถที่จะมาซื้อได้นะคะ Sport World นะ Sport World จะอยู่ 2 ที่นะคะชั้น 2 ชั้น 2 Sport World ฝั่งด้านนู้นสุดแล้วก็มาอยู่ตรงบริเวณงานของเราด้วยสำหรับ Sport World ก็เป็นสินค้าเกี่ยวกับกีฬานะคุณลูกค้ากีฬาต่างๆนี่มีเต็นท์มีอะไรต่างๆเหล่านี้ก็สามารถมาคุยได้นะคะลดราคาพิเศษสำหรับ Sport World ในช่วงงาน IT นั่นเองค่ะ ร้านบางกอกคอมพิวเตอร์แอนด์เซอร์วิสนะคะที่นี่ซ่อมเกี่ยวกับ IT นะซ่อมกับ IT ทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะใครที่มีอะไรเสียกับ IT เนี่ยเอามาซ่อมได้เลยโปรโมชั่นจัดหนักจัดเต็มนะคะลดสูงสุดกี่เปอร์เซ็นต์คะของร้าน 50% สำหรับการซ่อมนะคุณลูกค้า 50% ไปเลยสำหรับบางกอกเซอร์วิสคอมพิวเตอร์ของเรานะคะที่โซน IT ชั้น 2 เรานั่นเองค่ะ หนึ่งร้านของเรากับอุบลคอมพิวเตอร์ค่ะคุณลูกค้าเนี่ยร้านใหญ่โตเลยทีเดียวนะคะมีแบบ2ประตูเลยค่ะเข้ามาได้เลยสำหรับอุบลคอมพิวเตอร์ของเราก็มีโปรโมชั่นสุดพิเศษในช่วงงาน IT ของเรานี่ด้วยนะคะสามารถที่จะซื้อสินค้าและผ่อน 0% นานหลายเดือนนะคะหลายเดือนเราพูดคุยกันได้ไม่ว่าจะเป็นโน้ตบุ๊กหรือคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะ PC อะไรต่างๆเครื่องปรินเตอร์นะคุณลูกค้าลดราคาพิเศษมากมายในช่วงงาน IT ต้องแวะเข้ามานะแวะเข้ามาพูดคุยกันก่อนได้เนี่ยค่ะ พนักงานท่านไหนที่มี point IT เนี่ยก็มาผ่อนได้เลยนะคะมาผ่อนได้เลยนะคะสูงสุดนะ 0% 10 เดือนเลยทีเดียวนะคะร้านต่อไปค่ะ YIM Electric นะคะหรือร้านนำชัยนั่นเองลูกค้าเป็นเครื่องไฟฟ้านะครบวงจรทั้งราคาปลีกแล้วก็ราคาส่งนะคะมีหลากหลายไม่ว่าจะเป็นตู้เย็นเครื่องซักผ้าพัดลมต่างๆตู้เย็นของ Haier นะราคาเริ่มต้นที่ 4,190 บาทค่ะคุณลูกค้า 4,190 บาทถูกมากเครื่องซักผ้านี่ 2,000 กว่า นะคะ 2,000 กว่านะคะจะไม่ผิดประมาณ 2,190 บาทอะไรประมาณนี้แหละนะคะและด้านในทีวี เดี๋ยวนี้เป็นจอแบนและเป็น LED คุณลูกค้า 4,290 บาทนะคะสำหรับของทีวีค่ะต่างๆลำโพงอาจจะกระยานนะคะมีครบหมดแทบจะใช้คำว่าสากกระเบือยันเรือรบเลยทีเดียวนะคะสำหรับร้าน YIM นำชัยของเฮียยิ้มเนี่ยค่ะคุณลูกค้าแวะมาได้เลยนะคะอยู่ในงาน IT ของเราค่ะอยู่ในโซนชั้น 2 ของเราตรงนี้เลยทั้งหมดทั้งมวลทีเดียวนะคะร้านต่อไปค่ะ accessory ต่างๆเกี่ยวกับอุปกรณ์มือถือ iPad iPhone ไหนนะคะต้องไฮโซโมบายเลยนะคะคุณลูกค้า accessory แบบพรีเมียมสุ สุดๆเนี่ยนะคะไฮโซโมบายของเรานี่ก็มีเคสโทรศัพท์ทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยทีเดียว power bank ราคาสุดพิเศษนะคะหลากหลายร้านนี้ก็รับ point IT ในของพนักงานก้าวหน้าของเราด้วยนี่นะคะก็มาได้นะมาซื้อก็มาผ่อน 0% 10 เดือนกันได้เลยนะสำหรับใครที่เป็นพนักงานของเราเนี่ยนะคะก็มากันได้เลยครบวงจรนะครบวงจรสำหรับใครที่อยากจะเป็น TikToker YouTuber อะไรเงี้ยก็มานะมาได้เลยมาซื้อได้อุปกรณ์ต่างๆเหล่านี้มีจำหน่ายอยู่ที่ร้านไฮโซโมบายของเรานั่นเองนะคะนี่ก็เป็นร้านที่อยู่ในงาน IT ยังไม่หมดนะคะยังไม่หมดเดี๋ยวออกไปด้านนอกด้านข้างงานของเราก็จะมีอีก หลายร้านนะอีกหลายร้านจะพาไปแนะนำนะคะนี่เลยค่ะ Hard Soul Music นะคะร้าน Hard Soul Music ค่ะเป็นร้านที่จำหน่าย เครื่องดนตรีว่าจะเป็นดนตรีสากลหรือดนตรีไทยนะคะแล้วก็ยังรับสอนเล่นดนตรีรับสอนร้องเพลงด้วยนะคะโดยพี่นุชจาก Hard Soul Music ของเรานั่นเองนี่ก็แวะมากันได้นะสำหรับใครที่สนใจว่าช่วงงาน IT เนี่ยร้าน Hard Soul Music ของเราจะลดราคาสุดพิเศษพร้อมทั้งของแถมของแจกอีกเยอะเลยทีเดียวนะคะต้องแวะมาคุยกับพี่นุชได้เลยนะสินค้าหลากหลายตัวนี้เนี่ยนะคะมากันได้เลยสำหรับใครที่รักในเรื่องของดนตรีนะคะอีกหนึ่งร้านของเรานะที่อยู่ในชั้น2นะร่วมในงาน IT sunee Expo ของเรานี้ด้วยนะคะกับร้านแว่นตา Mac Optic ค่ะคุณลูกค้าเนี่ยนะคะร้านแว่นตา Mac Optic ค่ะใครที่มีปัญหาเรื่องสายตาอยากจะมาตรวจวัดสายตาฟรีเชิญได้เลยที่ร้านแว่นตา Mac Optic นะคะสำหรับใครที่อยากจะมีกรอบรวมเลนส์นะคะมีเลนส์โค้ดด้วยเนี่ย890 บาทและลดสูงสุด 50% ในช่วงงาน IT sunee Expo ของเราได้ด้วยนะคะที่สำคัญร้านนี้รับ Point IT ด้วยนะคะรับ Point IT จาก Sunee App ด้วยสำหรับพนักงานในเครือก้าวหน้าของเรานั่นเองนะคะแวะมากันได้เลยไม่ผิดหวังค่ะโปรโมชั่นพิเศษพิเศษแบบนี้นะคะจะอยู่จนถึงวันที่ 3 มีนาคม 2567 นี้เท่านั้นนะคะคุณลูกค้านี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลนะคะภาพรวมทั้งหมดในงานครบรอบ 14 ปี Sunee Tower และงาน IT sunee Expo ของตึก Sunee Tower ของเรานั่นเองนะคะอย่าลืมช้อปปิ้งค่ะคุณลูกค้าช้อปปิ้งในช่วงนี้เพราะท่านจะมีโอกาสที่จะได้ลุ้นโชคทองคำและรางวัลอื่นๆอีกมากมายรวมกว่า 400,000 บาทเลยทีเดียวช็อปให้ครบ 500 บาทขึ้นไปต่อ1ใบเสร็จแล้วนำใบเสร็จไปแลกคูปองที่จุดแคชเชียร์ทุกจุดของตึกสุนีและแผนกประชาสัมพันธ์ด้วยนะคะเขียนชื่อเบอร์โทรศัพท์ให้ชัดๆและหย่อนลงในกล่องรับโชคซึ่งเราจะจับแจกรางวัล ในวันที่ 16 มีนาคม 2567 นี้นั่นเองมีเวลาได้ช้อปปิ้ง 1 เดือนเต็มๆช็อปให้ครบ 500 แล้วเอารางวัลจากสุนีไปเลยเอาละค่ะตอนนี้หมดเวลากันเท่านี้แล้วนะคะเจอกันได้ใหม่ในโอกาสต่อไปวันนี้เซนซี่ไปช้อปปิ้งก่อนแล้วนะจ๊ะสวัสดีค่ะ